สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านครับผมวันนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายนะครับของปี สองพันยี่สิบห้า ที่เราจะมีโอกาสได้มาแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกัน หวังว่าพี่น้องคงได้มีประสบการณ์ที่สดใหม่ในพระเจ้าผ่านช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมานะครับในครั้งนี้นะครับก่อนที่เราจะสิ้นสุดปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ในการส่งท้ายปีนี้เนี่ยเราก็ต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบหก ปีหน้านะครับผมอยากจะใช้เวลานี้ในการที่จะแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าเพื่อเตรียมชีวิตของเราเข้าสู่ปีที่ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงนำเราให้สูงขึ้นในพระองค์มากยิ่งขึ้นเลยนะครับพระคัมภีร์วันนี้ที่เราจะดูด้วยกันนะครับเราจะดูด้วยกันในพระคัมภีร์ฟีลิปปีบทที่สามข้อที่สิบสามถึงข้อที่สิบสี่นะครับ ในฟีลิปปีบทนี้บอกว่าพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วโน้มตัวไปยังสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าและข้าพเจ้าบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะรับรางวัลคือการทรงเรียกแห่งเบื้องบนซึ่งมีในพระเยซูคริสต์พี่น้องครับตอนนี้นะครับอาจารย์เปาโลได้พูดถึงหลายๆอย่างในชีวิตของอาจารย์นะครับเป็นช่วงเวลาที่อาจารย์อายุมากแล้วนะครับในพระคัมภีร์เนี่ยได้พูดถึงช่วงเวลานี้แล้วเป็นจดหมายที่อาจารย์เปาโลเขียนจาก ที่กักขังหรือคุกนะครับผมซึ่งอาจารย์เปาโลได้พูดถึงสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้เรียนรู้และมีประสบการณ์ผ่านมาในหลายๆช่วงชีวิตหลายๆช่วงเวลาในชีวิตของอาจารย์แล้วก็ในหลายปีที่ผ่านมาในเวลานี้ซึ่งอายุอาจารย์เปาโลก็มากแล้วนะครับมีสองสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันนะครับผมในวันนี้แล้วก็ครั้งหน้านะครับคือวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงคำหนึ่งคือคำว่า let go นะครับ let go คือการที่เราให้ปล่อยไปปล่อยสิ่งต่างๆในอดีตไปนะครับแล้วก็ลืมมันไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับปีนี้นะครับผมเชื่อว่าเป็นปีที่เราเราผ่านประสบการณ์หลายๆอย่างมาทั้งในความประสบความสำเร็จเองหรือว่าในความล้มเหลวหรือความเศร้าใจหรือความดีใจหรือสถานการณ์ต่างๆในชีวิตผมเชื่อนะครับว่าพระเจ้าทรงทำการยิ่งใหญ่เพราะว่าพระเจ้าสามารถที่ทำการในทุกๆสถานการณ์ในชีวิตของเราได้พี่น้องครับอาจารย์เปาโลแบ่งปันในตอนนี้เนี่ยท่าทีของอาจารย์คืออาจารย์มองชีวิตของอาจารย์เนี่ยเป็นเหมือนกับ journey เป็นเหมือนกับการเดินทางของชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเดินทางของชีวิตเนี่ยเราอาจจะผ่านอะไรหลายๆอย่างมามากมายนะครับแต่ว่ามีสองสิ่งจากพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับที่อาจารย์เปาโลได้บอกไว้และผมอยากที่จะแบ่งปันในวันนี้ก่อนที่เราจะ say goodbye นะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ อันแรกคือเรื่องของ let go คือการปล่อยมันไปลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาอาจารย์เปาโลบอกว่าลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมานะครับในภาษาอังกฤษ forgetting what is behind พี่น้องครับเวลาที่ผ่านมาแล้วมันผ่านมาแล้วเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแล้วก็แก้ไขในสิ่ง ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะนั้นท่าทีแรกที่เราจะต้องเข้าใจคือรู้ว่าพระเจ้าทรงครอบครองและควบคุมชีวิตของเราเมื่อเราตัดสินใจที่จะวางชีวิตของเราไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ แล้วหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมหรือควบคุมอดีตได้ แต่เราสามารถที่จะเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้นะครับ แล้วก็อาจารย์เปาโลบอกว่าให้เราเนี่ยเหมือนกับเสแสร้งว่ามันไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นนะฮะ แต่ว่าเราจะต้องเรียนรู้และปล่อยวางและปล่อยมันไป นะให้พระเจ้าทรงควบคุมและดูแลเรานะครับ รวมถึงความล้มเหลวในชีวิตของเรา ความบาป ความเศร้าโศกเสียใจ หรือแม้กระทั่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นในปีนี้ก็ตามที พี่น้องครับบางครั้งเนี่ย การฟ้องผิดเนี่ยจะมากระซิบบอกเรานะฮะว่า เราอะ ไม่มีคุณค่าที่เพียงพอ เราอะไม่ qualify หรอกนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยความหยิ่งที่เรามีใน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 การที่เป็นมนุษย์เนี่ยจะบอกว่า โอ้เนี่ยทำมาแล้วทำดีละเนี่ยแค่นี้พอแล้วนะครับ หลายๆอย่างเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นมาจากสิ่งที่เรารู้สึกอยู่ข้างใน แต่อาจารย์เปาโลบอกว่าอะไรครับ อาจารย์เปาโลบอกให้เราเนี่ยมุ่งจ้องไปที่ข้างหน้า ก่อนที่เราจะไปข้างหน้าได้ เราจะต้องปล่อยวาง ปล่อยไป หรือลืมในสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ไม่ใช่ว่าเราความจำเสื่อมนะฮะ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าอะไรครับ เราจะต้องเข้าใจว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ไม่ใช่อยู่ในอดีตเท่านั้น พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของปัจจุบันและอนาคต และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่สามารถฟื้นฟูนะฮะโอกาสใหม่ให้กับคนที่ติดตามพระองค์ได้เสมอ ในภาษาอังกฤษบอกว่าพระเจ้า He is a God of second chance พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สามารถให้โอกาสกับเราได้ใหม่เสมอเมื่อเรากลับใจและกลับมาหาพระองค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆ ครั้งถ้าเราไม่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าของเรา หรือการทรงเรียกของพระเจ้าในอนาคตของเราเนี่ยและเราไปจดจ่ออยู่ข้างหลัง พี่น้องครับ เราก็จะไม่สามารถที่จะเห็นถึงแผนการที่พระเจ้าทรงมีในชีวิตเราได้ พี่น้องครับผมอยากที่จะจบด้วยคำ เปรียบเทียบเนาะให้เราเห็นภาพมากยิ่งขึ้น พี่น้องถ้าพี่น้องขับรถเนี่ยพี่น้องจะรู้ว่าสิ่งสำคัญคืออะไรครับ เรามีกระจกหน้าใช่ไหมมีกระจกข้าง แล้วเราก็มีกระจกที่ใหญ่ windscreen ข้างหน้าเรา การขับรถนะครับพี่น้องเราใช้เวลาส่วนใหญ่ คือจ้องไปที่ข้างหน้า ใช่ไหมครับ เราไม่ได้มองกระจกข้างตลอด หรือเราไม่ได้มองกระจกหลังตลอด แต่เรามองไปที่ข้างหน้า เรามองไปในสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเรา แต่มากไปกว่านั้นคือเราจะต้อง ลืม แล้วก็ปล่อยในสิ่งที่ผ่านมาแล้ว เพราะถ้าเกิดเราไม่ปล่อยไป เราก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนหน้าไปได้ในการที่จะ พบกับ การทรงเรียกแล้วก็รู้จักพระเจ้ามากขึ้นในแต่ละวัน ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้า เราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่มีโอกาสได้มาใช้เวลาด้วยกัน ในการที่จะจดจำแล้วก็เข้าใจถึงพระพรที่พระเจ้าทรงกระทำให้กับเรา หรือแม้กระทั่งวันนี้เราได้เลือกถึงสิ่งต่างๆ อาจจะเป็นความผิดพลาด อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เรานั้นได้ตระหนักแล้วก็รู้ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นพระเจ้าทรงใช้เพื่อการดีทุกอย่าง และมากไปกว่านั้นให้เราสามารถที่จะปล่อยวางสิ่งต่างๆไปอย่าไปยึดติดแม้กระทั่งเรื่องของประสบความสำเร็จก็ตามที แต่ให้เราเข้าใจว่าพระเจ้าทรงปรารถนาให้เรามุ่งหน้าต่อไป อย่าให้เราแค่พอใจในสิ่งที่อยู่ในอดีต แต่ให้เรานั้นอย่าไปจดจ่ออยู่ความผิดพลาดบางอย่าง โดยที่เราลืมไปว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีสำหรับเราในปี สองพันยี่สิบหก นี้ เราขอบคุณพระองค์ในวันนี้ และให้เรานั้นได้เข้าใจถึงน้ำพระทัยพระเจ้ามากยิ่งขึ้นในพระนามพระเยซู เอเมน พี่น้องครับ ก่อนที่เราจะจบกันเนี่ย ผมอยากจะท้าทายนะครับ ให้พี่น้องได้ใช้เวลาตอนนี้สั้นๆนะครับ เขียนนะสักสองอย่างนะครับ ว่าบทเรียนที่สำคัญในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า สำหรับท่าน สอง ด้านนะครับ ด้านแรกคือชีวิตส่วนตัว มีบทเรียนอะไรที่เป็นบทเรียนสำคัญนะฮะ ที่เราเรียนรู้ตลอดปีนี้นะครับ และอันที่สองนะครับ มีบทเรียนอะไรที่เราเรียนรู้จากการรับใช้ในปีนี้นะครับผม อยากให้เราใช้เวลาสั้นๆ ก่อนที่เราจะ say goodbye ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ได้สามารถที่จะ จดบันทึกตรงนี้ไว้ และให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราต่อไปในอนาคต ขอพระเจ้าอวยพรนะครับผม